Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่คอยสนับสนุนและติดตามแล้วก็ช่วยดูแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาให้นะครับผมนะครับ อี พี นี้นะครับก็จะมาพูดเรื่องนะครับ ที่จะเดินทางไปกาญจนบุรี นะครับเพื่อไปร่วมทำบุญนะครับกับโครงการของน้องนที นะครับ ผมเองก็ชื่นชอบในกิจกรรมแบบนี้นะครับ เมื่อน้องนทีทำกิจกรรมขึ้นแล้วก็ไปหาสถานที่หาโรงเรียน และท่านก็จะได้เห็นผมก็จะไปเป็นสักขีพยาน และก็ร่วมสนับสนุนร่วมเดินทางนะครับนะนำรถไปช่วยขนของ คือเราต้องช่วยกันอย่างนี้แหละครับ การช่วยกันทำในสิ่งที่ดีเรามีวัตถุประสงค์บางอย่างที่เราอยากเห็นรอยยิ้มของ นักเรียนตรงนั้นที่เป็นถิ่นทุรกันดารนะครับลองต้องไปดู นะครับแล้วก็เป็นสถานที่จริง ดังนั้น ก็ขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับที่ร่วมโครงการนี้ นะครับเพราะโครงการนี้เองก็ เป็นการทำอย่างตรงไปตรงมาเราต้องการเงินคอมมิชชั่น ที่พึงจะได้เมื่อคนสั่งของใช่ไหมครับ ดังนั้นโครงการนี้ก็คือจะนำคอมมิชชั่นของทุกท่านที่เมตตาเข้าโครงการแสดงว่า ท่านมีความประสงค์จะให้คอมมิชชั่นนั้นเป็นกอบเป็นกำเพื่อจะนำมาทำกิจกรรมนะครับเพื่อสังคม เพื่อช่วยเด็ก เพื่อช่วยโรงเรียน ไม่ได้ได้มากหรอกครับ แต่ถือว่าได้ทำกิจกรรม นะครับกิจกรรมนั้นก็จะเป็นการทำให้มีการซื้อการขายสินค้าเพราะเรารักลุงป้า นะฮะดังนั้นเรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วย นะครับไม่ได้นำคอมมิชชั่นนั้นไปเข้าพกเข้าห่อ นะครับอันนี้ผมถือว่า เป็นการสมควรแก่สังคม ขณะเดียวกันลุงป้าเองก็คนช่วย สังคมมาเยอะและน่าจะช่วยตลอดไป เอฟ ซี ที พี ทั้งหมดผมเชื่อว่ารักลุงป้ารักคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต รักคนดีมีจิตอาสา มีใครบ้างล่ะที่จะทำแบบนี้ได้ ไม่ง่ายนะครับผมนะฮะดังนั้นพวกเราลงมือทำมากกว่าพูด นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า จะต้องไปตั้งแต่เช้านะครับ ใครที่อยู่แถวกาญจนบุรีหรือแถวนั้นนะครับ ลองสอบถามนะสถานที่ดูลองไปเจอกันที่นั่นนะครับ ผมกับแอดอิสระนะครับที่ คนอื่นยังไม่แน่ใจนะครับเพราะพวกเรา เพราะเท่าที่รู้ก็คือนะครับมีผมแอดอิสระที่แสดงตนแล้วว่าจะไปร่วมไปช่วยไปสนับสนุนไปแจกของก็อยากให้วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเออนะครับไม่ต้องแดดร้อนนะ <laughs> ไม่ต้องแดดร้อนนะฮะ ก็อยากให้อากาศดีๆนะครับกาญจนบุรีเป็นสถานที่ที่โดยมากผมจะไปแทบทุกปีก็คือไปเขาชนไก่ทุ่งลาดหญ้า นะครับไปครั้งนี้ก็เพื่อเด็กเหมือนกันครับ ก็คือนำสิ่งของไปมอบให้เด็ก นะครับ ผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับดังนั้นก็มาบอกนะครับทุกท่านว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าก็รอชมนะครับว่าพวกเราจะเดินทางไปที่นั่นจริงๆ ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะฮะเอาละนะครับเรื่องนี้เองนะครับ ก็ มีความคืบหน้านะครับชัดเจนนะครับน้องนทีเขาก็นะครับแจ้งแล้วว่าที่โปรที่ผู้มีจิตศรัทธาผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีได้ช่วยกันนะครับสนับสนุนสินค้านะครับในโปรเดือนสามนะครับไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee นะครับสามกล่องเก้าร้อย ที พี Gogo สามกล่องเก้าร้อยหรือสินค้าอื่นก็ได้นะครับนะฮะแล้วก็ บอกว่าเข้าโครงการ ซึ่งผ่านมาแล้วนะครับผ่านมาแล้วนะนะก็มีการสรุปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าแล้วก็เตรียมเงินนะฮะที่ได้นะครับสมทบอื่นๆนะครับบางคนก็ซื้อตรงเลย นะซื้อตรงเอาสินค้าไปร่วมให้ แบบนี้นะครับดังนั้นวันที่ยี่สิบเก้าเองนะครับ ก็จะมีการเคลื่อนไหวอย่างสนุกสนานและมีความสุข นะครับในการทำแน่นอนนะครับคือผมชอบกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ ก็จะไปเจอกันทักทายกันนะอยู่ตรงนั้นนะครับทุกท่านเนาะนะครับอากาศจะร้อนหรือไม่ร้อนนั้นนะมีส่วนในการถ่ายรูปนะมีผลในการถ่ายรูปหรือถ่ายไลฟ์นะครับเพราะว่า กล้องมันร้อนนะงั้นวันที่ยี่สิบเก้าผมสั่งเลยนะครับ ผมสั่งเทวดาอยู่บริเวณนั้น <laughs> คือวันนั้นอย่าให้อากาศร้อนนะฮะอย่าให้อากาศร้อน ฝนอย่าตกแล้วกัน <laughs> อย่าให้อากาศร้อนนะฮะขอร้องนะเพื่อจะทำให้กิจกรรมนี้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็จะเห็นความรัก ความสามัคคีความสุข ของเด็กๆประมาณร้อยคนตรงนั้นเนาะนะฮะส่วนท่านใดจะเดินทางไปด้วยอันนี้ยังไม่รู้นะครับผมเท่าที่รู้ก็คือนะครับ ก็คือมีน้องนทีนะครับเจ้าภาพนะในการไปหาสถานที่แล้วก็เตรียมการต่างๆนะครับต่อมาคือตัวผมเองจะไปทั้งครอบครัว แล้วก็แอดอิสระ นะครับส่วนอื่นๆยังไม่เห็นอาจจะไปสมทบในวันนั้นก็ได้วันที่ยี่สิบเก้านะครับถ้าทำแล้วออกมา ดีหมายความว่า ได้เห็นภาพแล้วได้เห็นความสุขได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับแม้จะไม่ได้มากมายอะไรนะครับแต่การทำกิจกรรมครั้งนี้ผมเชื่อว่าทำกิจกรรมเพื่อสังคม นะครับทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อสังคมเพื่อเด็ก เพื่อโรงเรียนเพื่ออะไรเนี่ยนะฮะผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ขาดโอกาสต่างๆมากมายมีอยู่ นะครับก็สนับสนุนทุกกิจกรรมทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับทำเพื่อสังคม ทำไปเถอะนะครับเป็นความคิดสร้างสรรค์ นะครับดีกว่าจะไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เกิดความชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับว่าวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับก็พวกเราทุกคนนะครับมีอาจารย์ด้วยนะครับ นะครับจะเดินทางไปนะครับ ที่โรงเรียนผมก็จำชื่อโรงเรียนไม่ได้นะนะครับอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับเราจะนัดกันอยู่ที่แมคโครกาญจนบุรีนะครับก็คือไปซื้อของแล้วก็ขนขึ้นรถแล้วก็ร่วมเดินทางไปเลยนะครับ ฟังแล้วมีความสุขไหมครับอย่าลืมนะครับผมนะครับใครที่อยู่ไกลๆนะหรือจะมียูทูบเบอร์ท่านใดที่อ่ะอย่าซุ่มซุ่มเพื่อจะไป ไปเจอกันที่นั่นนะครับผมแล้วเจอกันนะครับในวันที่ยี่สิบเก้า ของเดือนมีนาคมนี้เองนะครับเราจะสร้างสรรค์สังคมร่วมกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ